สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้บ่ายสองโมงเป็นต้นไปครับพ้อกันอยู่โลตัสนวนคร หน้าโรงหนังครับ
แต่ลาบปลาดุกอร่อยนะ
ทีมภาพยนตร์คายอ้อ มื้อนี้แม่นางเฮ็ดข้าวมาฝากครับ อันนี้อยู่ใกล้ๆห้องใกล้ๆบ้านได้เลยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ
ตรงข้ามกับโลตัสเลยเนาะ
กินเลย
เพิ่นจำได้ว่าอยู่นี่
กินไปเลยดิกินโจ๊กไปหน่อยตัวเอง
อ๋อกิน นี่ มาล้างลวกผักตำแก้วมาให้กิน
ปิดโทรทัศน์ไว้ก่อนนะ มีแต่แนวแซ่บๆอันนี้ ออมปลาดุก
มกหมอบบบมกหมามกหมอปลาช่อนจ้ะ
มาก่อน
โอ้หมกหม้อปลาช่อน
แกงหน้ำใหม่ใส่เห็ดเผาะ
แกงเห็ดเผาะ
ข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
อันนั้นลาบยังครับลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกค่ะ
ทอดปลาดุก ทอดไก่
นี่เพื่อนไม่เห็นมันเอวใหญ่ถูกไหม
มีดอกกระเจียวพร้อม ยามมาทางที่เดียว
พอดีลูก
ไอ้หลานนั่งเลยบ่
ข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
ผักสดกระเจียว โอ้เจียวอันนั้นเลยตัวปลาแดกปลาแดกแท้บ่แองกี้
ปลาแดกของแท้
ปลาแดกของแท้
ปลาแดกปลากระเดิด
เอาช้อนมา
ยามมาอีกหน่อยหนึงเนี่ยมันนั่งบ่ได้เออยามมาอีก
โกงเลยไม่อยู่หรอก เดี๋ยวผมมาไหม
ข้างนอกกว้างอยู่แต่ว่าแดด
อะไรวะ
มันหอม
มันร้อนนั่งกินข้างในนี่แหละ
แม่ยุ้ย แม่ยุ้ยมานั่งกินกัน
แม่ยุ้ยถึงบ่แม่ยุ้ยมานั่งทั้งทีเป็นหยัง
เยอะ
ไม่เยอะอ่ะ
อุ้งอิงเดี๋ยว
ฟังนี่เหลือหลายอยู่เลยนะ
ๆนี่เค้กกล้วยหอมให้กินพร้อม ลองทำมา
เอ้ย เราจะนั่ง
อีหลานั่งเลยบ่
เดี๋ยวมานี่แม่
อีหลานั่งเลยบ่
เออไงขยับมาอีกเออ
เออนั่นแหละ
ไม่หน่อยหน่อยหน่อย
แม่น้อยแต่งหน้าอยู่แต่ว่าแม่น้อยเพิ่นบ่กินปลาดุก
มีปลาช่อนอยู่แล้วก็มี
เออปลาช่อน
เออแม่น้อยเราบ่กินปลาดุก
ไก่
แม่น
แต่มีไก่กับปลาช่อนแล้วก็กินปลาดุก
เดี๋ยวกำลังมาอยู่
แม่นจ้ะ
พอกันครับ
มันยังมันไม่กล้า
ลงครับ
แม่ยุ้ยขยับมา
ตัวนี้แล้วนี่
แม่น้อยไม่กินปลาดุก
ของแท้
ยอดตอนปลาแดก
เห็นว่ากระปุกนี้
นั่นคืออะไรอ่ะ
ปลา ปลาร้า ปลากระดี
ทรงเครื่อง
ตามมะกอก
ปลาร้า ชอวันดีบ่
ชอวันดีค่ะชอวันดีเปิดโฆษณาให้เพิ่นพร้อม
<laughs> ชอวันดี อีหลี
ของชอวันดี
ยังกินมายังว่าแซ่บเนาะอันยังกินเนาะเฮาถามหาอยู่นะปลาแดกเพิ่น
วัดตาชอวันดีของเขาอร่อย
ไม่ขมจริงเหรอลองชิมดิ
แซ่บอีหลีครับ
ไม่ขมเห็ดเผาะที่ไหนขม
เห็ดเผาะไม่ขมพ่อ
เมนูแบบ บ้านๆครับ
อันนั้นพ่อไปกินเห็ดในป่าหรือเปล่า
แซ่บๆ
เราสงสัยเราไปเจอเห็ด
เห็ดอะไรระบบ
เห็ด
สงสัย
เห็ดขม
สงสัยแกไปเจอเห็ดเผาะแกงใส่เห็ดในป่า
สงสัยพอไปโหลดไปกินถึงเห็ดขมมั้ง
มันก็เลยขม
เหรอ
เอามาต้มแล้วบ่ ต้มบ่อันนั้น ต้มบ่ดีมันขม
อืม
อืม
ต้องต้มน้ำออก
บ่แม่นไปพ้อเห็ดเผิ้งขมบ่
สงสัย
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดหอมค่ะ
<laughs> เห็ดเผาะมันบ่ขมเดะ อันนั้นเห็ดหอม ดอกกระเจียวก็มี
แต่ว่า อันนี้พี่นั่งอบอันนี้พี่นั่งอบเอาอันนั้น
โอ้แซ่บๆเลยครับ
หนึ่ง
ขอบคุณ กับข้าวแซ่บๆครับ จากแม่นาง
ตอนแรกบรูเลยนี่ว่าตอนแรกเตรียมที่ออกจากนี่เลย
เรามีนัดกันประมาณบ่ายสองโมงเป็นต้นไปครับ
บอกแม่หน่อยอยู่ว่าสิมาหา ไปวัดมาแล้วก็มานี่เลย ไปดินแดงมานะเนี่ย ประตูน้ำ
ว้าว
ขับจากนวะไปดินแดงแล้วก็ตีกลับมานี่
เดี๋ยวพี่น้องพ้อกันครับ เสาร์อาทิตย์
ยอด
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อน หนังฉายคือเก่าครับ
ดูแล้วก็ดูอีก
นั่งถนัดบ่ละรถ
ดูแล้วก็ดูอีก
หืม
มื้อนี้ก็มี
เดี๋ยวมีอีกแล้ว
หลายหม่องที่เพิ่นเหมารอบไว้อยู่บางพลีมันก็มีแม่นบ่
ส่งข้าวสวยมามีใครเอาข้าวสวยบ่
บิ๊กซีบางพลี รอบบ่ายๆครับ
อุบลก็มีเดี๋ยววันนี้
พี่ดิวธีรพัฒน์เหมาไว้บ่เนาะ
อุบลก็มีวันนี้รอบบ่ายโมงด้วย
หนองบัวก็มีแม่นบ่
แม่จ๋าน้องบัวกับแม่
แม่ทัพดอกเหมย
แม่หับดอกเมืองอุบลก็มีวัน
เหมา
อุบล
นี้
ครับ
บ้านพัก
เป็นบ้านพักของอุบล
หลายๆหม่องครับ
เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียว
หืม อืม
นี่เด้พอไปโหลดข้าวสวยบ่เอาบ่
บอกให้มันหน่อย
บ่
แม่หน่อยต้องข้าวสวย
มีแต่แนวแซ่บๆครับ แกงหน่อไม้
ชิมดูยังแกงหน่อไม้
ตอนปลาแดกมุมทั้งตอนเราเป็นหยังแองจี้ แซ่บเลยปลาแดก
แองจี้กินโชว์กล้องหน่อยเร็ว ทั้งตัว
เยอะไป
ทั้งตัวเลย อันนี้ปลาอะไร
ปลาดุกทอด
ปลาดุกทอด
อาหารแบบนี้ล่ะแซ่บ อาหารแบบบ้านๆเรา ผักหลายๆ
ไก่อร่อยไหมเนี่ยยัง
มื้ออื่น อนุสาวรีย์เนาะมื้ออื่นเนาะ
ค่ะ
ประมาณบ่ายสามแม่นบ่ เวลาเพิ่น
พญาไท
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ เวทีหม้องเก่า
เก้าสิบ ลูกทุ่งเก้าสิบใช่ไหม
อืม
เวทีเวทีหม้องเก่าเลยครับ
เบิ่งพญาไทเขาเอิ่น
ไปรอบที่แล้วผมรู้จุดจอดรถนะรอบนี้ไม่ว่าไม่พลาดแน่
แต่ว่าหม้องจอดจะยากแน่เนาะ
ไปจอดที่
บ่เพิ่นเพิ่นมีหม้องจอดให้มั้งเพิ่นส่งมาให้อยู่
จอดเซ็นเตอร์วัน
เซ็นเตอร์วันนางจอดเซ็นเตอร์วัน
ส่งเพิ่นส่งมาให้อยู่
แต่รถพ่อเอกขึ้นมาได้ไงเซ็นเตอร์วัน
มัน
รถตู้มันต่ำโอ้มันสูง
มันมันตาม
อืม
แล้วก็ทางยังไงก็ไม่รู้ ต้องระวังอ่ะ
แต่รถเก๋งเราขึ้นสบายอยู่
นางจอดแต่เซ็นเตอร์วันแหละ
ครั้งที่แล้วก็ไปจอดเซ็นเตอร์วัน
เพิ่นมีหม้องจอดให้อยู่ดอก คันบ่มีก็วนอยู่หั้นหาจุดจอด
จอดอยู่ข้างทางแหละเขาจอดให้อยู่
ข้างทางตำรวจตำรวจโบกไว้ให้ บ่มีหม้องจอด มันแคบ รถหลาย จอดหม้องป้ายรถเมล์ มื้ออื่นสองหม้องครับ แล้วก็ไป อิหยังเกาะพอไพโรจน์อยู่บางอยู่นนท์นะ
อ่าเวสเกตเซ็นทรัล
เซ็นทรัล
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 เวสเกต
เวสเกตอืมรถติด
เวสเกต
บ่ติดดอกวันอาทิตย์
วันนี้แมนเหรอออกจากนวะไหม
มื้ออื่นตั่ว
หึ
มื้ออื่น
คนละสองร้อยนี่
เมื่ออื่นออกจากอนุสาวรีย์แล้วไปเวสเกตเหรอ
แม่นเพิ่นว่าอยู่
อะไรวันนี้นวะที่เดียว
ที่สองที่สองยังยังบ่ทันรู้
สองหม่อง
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าฟังอีกรอบหนึ่ง
อ๋อตอนแรกผมเข้าใจเป็นว่าวันนี้ออกจากนวะแล้วไปเวสเกตนะ
ถึงบ่ล่ะแองจี้หมกปลานี่
ไปว่าวันนี้ไปเขตแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ก็ที่พ่อนนท์บอกเมื่อคืนน่ะ
บ่แม่นเบิ่งในอันนั้นอยู่
อ๋อ
มื้ออื่นตั่ว มื้อคืนก็
แซ่บนะลาบปลาดุก
หืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะ
อันนี้เฮ็ดเองเลยแม่นบ่ครับ
เฮ็ดเองจ้า
เฮ็ดเองเบิดทุกอย่าง ฝีมือเฮ็ดเองเบิดเลย
แต่อันนี้หลานทำ นอกนั้นทำเองหมด ตื่นตีห้า
อืม
ตื่นตีห้ามาทำแล้วก็ไปวัด
ฝากพี่น้องครับ
เอานี้มาตั้งแต่เมื่อคืนแซ่บเลย
หนัง หนังยังฉายปกติครับ
หืม ถ้าเมื่อคืนอร่อยใช่ไหม
กับแก้มเหรอครับ
กับแก้ม
อ๋อ
หนังยังฉายปกติครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศครับ ช่วย
แต่แปลกนะทำไมเมื่อคืนไม่ได้ยินพ่อเอกหรอ
ผลักดันครับ ให้ถึงร้อยล้าน
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเนาะ
ไม่ได้ยิน
บ่ได้ยินพ่อคอเลยดิ
คอบักแห้งหนึ่งสองรอบ
อืม
แม่
สี่คนไม่มีใครได้ยินสักคนวะ
แม่หน่อยว่าไปเล่นนำเพิ่นแหน่ก็เลยมาเคาะ เคาะสองเทื่อเคาะเทื่อแรกก็บ่ได้ยินเคาะเทื่อสองอีกก็เลยไปซ้ำ
อืม
แสดงว่าเปิดซีรีส์กันบอก
พอชิ พอพอชิตากับเมื่อ
อืม นั่งคุยกันอยู่
พอชิตากับเมื่อก่อนช่วงนั้น
ก็พ่อไพเราะบอกว่าพ่อจะตากลับแล้ว
ครับ
เออตอนผมโทรไปพ่อไอตาบอกถึงสระบุรีแล้ว
อืม
แล้วก็นั่งหัวกันอยู่
ยังไม่ออกลง
ขอบคุณพี่น้อง
นี่ไปพ่อเอกมาพ่อพ่อเอก
เอฟซีแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
จะได้ร้อยล้านแล้ว
พ่อโทรหาพ่อจีตาแน่เลย
เมื่อวานนี้ ก็ยินดีครับ ผู้โชคผู้หมานหลายๆคนครับเมื่อวานนี้
มันค่ะ
อุตส่าห์แคปไว้มันมันอัน จ่ายเครื่องแบบเสียความรู้สึกอะไรไม่เล่น
อืม
บางหม่องก็บ่อ่านบางหม่องก็อ่านแต่ว่าเพิ่นหมานหลายคนอยู่
แคปไว้อยู่ที่ลาไป
ทั่วประเทศก็ว่าได้ครับ
ล่วงอะไรลูกแคปไว้อยู่
มาแล้วครับ มาแล้ว
แม่นาง
จ้า
สวัสดีค่ะ
มามามีหมกปลาดุกหมด
มามา เมนูปลาดุก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปลาช่อนไม่ปลา
ไก่ก็มี อ่ะเอาไป
มีไก่มีไก่อยู่ไหมหน่อย หมกปลาคอแกงหน่อไม้
แม่นางมานั่งนี่จ้ะ
นั่นพี่กันแหละ
นั่งนี่ล่ะ
นั่งนี่ละใกล้ๆบ่ต้อง
นี่เขากินแล้ว กินข้าวเจ้า
มีแต่แนวแซ่บๆแจ่ว
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ขอยังก็ได้
นั่นเด้ครับ
แม่น้อยต้องกินข้าวเจ้าบ่แม่นบ่
แม่กินข้าวเจ้านั่นล่ะ
ข้าวเจ้า มีถั่วอยู่ได้อยู่ในรถนะเอาปะ
เอาอะไร
ยังกินนี่เลย
ไม่ถึงเลยเนาะ
ข้างนอกมันร้อน
มันจะนั่งเถอะ
ข้างในสบายกว่า แคบแต่ว่าเย็น
แม่หน่อยกินข้าวเหนียวไม่ได้
อ๋อน้ำตาล
ครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
ปลาคอปลาคอปลาคอแซ่บแซ่บ
เดี๋ยว ไปพ้อกันอยู่
พ่อลูกกินปลาดุก
หน้าโรงหนังนวนครครับเม
เดี๋ยวว่ากินหอย
ตอนแรกมองเป็นมะเขือยาว
เมเจอร์โลตัส
มองเป็นมะเขือยาวหมกหม้อไง
อืม
นวนคร
เพราะว่าน้ำมันจะขลุกขลิกขลุกขลิกไงไม่หน่อย
อืม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อันนั้นปลาดุกแม่หน่อยว่ากินแม่หน่อยกินนี่
นี่
มองมากเจ้าเนี่ยเอา
ไก่ทอดนี่ไหม
ปลาแดกเป็น